ดูนะครับ ผมย้ำนะยังหนานะครับ ที่บีบเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เรื่องที่บีบเนี่ยรูมาตรฐานนะ ทุกคนสังเกตนะครับ รูตัวบีบอะ คือถ้าเกิดรูเราเล็กเกินไปอะเวลาไปบีบเราไม่สามารถที่จะปรับระดับอะไรได้เลยคือมันเล็กอยู่แล้วรูอะคราวนี้ยิ่งเราบีบเรายกสูงเราไม่พอดีหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะยิ่งทำให้เส้นมันเล็กแล้วก็ขาด แล้วเราก็จะเอาละเส้นไม่เหนียวละเริ่มไม่เหนียวไม่อะไรเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ คือแป้งมาแต่ละชุดมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าข้าวเป็นสายพันธุ์อะไร หรือว่าเขากระบวนการหมักเขาเป็นแบบไหน อันนี้เราไม่ได้ไปรู้กับเขานะ แต่วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาที่เรานะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้มันทำได้นะครับ ก็สำคัญที่ตัวบีบนะครับเนี่ยมาตรฐานแล้วก็แป้งนะครับแป้งเนี่ยมันไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เนี่ย ให้ <coughs> มีคนบีบให้นะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะน้ำเดือดแล้วผมต้มน้ำไว้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะที่บีบ ดูนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เนี่ยเราต้องใช้ไฟน้ำแบบเดือดๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เร่งไฟแรงมากนะเดี๋ยวดูครับ จะใส่น้ำลงไปนะ ใส่น้ำไปนิดเดียวพอครับนิดเดียวพอครับเพราะว่าเราไม่ได้เร่งแก๊สนะครับนะครับเดี๋ยวดูวิธีการบีบนะครับ บีบนะครับนี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งแก๊สนะเนี่ยเร่งแบบใช้แก๊สเบานะครับ ดูนะครับ คนแล้วไปก็ทำไม่ได้นะครับเนี่ย จริงๆเราต้องใช้แบบ ไฟแรงนะผมจะบอกให้เลยนะครับ นี่ นะครับ เส้นมันจะไม่ลอยนะถ้าแป้งสเต็ปเนี่ยถ้าคนไม่รู้อะถ้ารอเส้นลอยก็คือเส้นมันจะเละทันทีเลยนะผมจะบอกให้นะ ให้นับ1 ถึง 10อะพอดีเป๊ะเลยโอเคครับตักได้เลยครับสุกแล้วนะครับ ดูนะครับนี่สุกแล้วนะครับดูเส้นนะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นกันในบ้านนะเดี๋ยว stop แป๊บดู เมื่อกี้มันมืดนิดหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดแฟลชนะเพราะว่าแบตโทรศัพท์จะหมดนะก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆนะครับคนที่เอาไปแล้วแบบมีปัญหาเรื่อง การทำแป้งไม่ได้นะครับเนี่ยเส้นมันจะเหนียวมากๆเลยนะผมจะบอกเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่ขาดเลยนะครับเนี่ยครับดูนะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องของหนึ่งเลยกระป๋องบีบนะครับแล้วก็ระดับไฟในการบีบนะครับ ถ้าเกิด ทั้งสองอย่างมันไม่ balance กันเนี่ยเราจะทำแป้งไม่ได้ทันทีถ้าเกิดแป้งมีปัญหานิดเดียวอ่ะคือแป้งถ้าเกิดแป้งมันแบบผิดเพี้ยนไปจากที่เราเคยทำอ่ะเราจะทำไม่ได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจให้โทรมาถามผมทันทีเลยนะครับคือคนที่เอาไปขายเนี่ยหรือว่าอะไรเงี้ยทักแชทมาในเพจอะไรเงี้ยทักมาเลยผมไม่ห่วงวิชานะผมจะบอกให้ทุกคนทำได้นะ อยากให้ทุกคนทำได้นะเอาไปนะครับ แป้งนี้ก็ประมาณ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเนี่ยเกือบอาทิตย์แล้วก็ผมไม่ได้เอาไปแช่น้ำแช่อะไรนะผมบอกกันนะอยู่เฉยๆเลยคือไม่เสียครับอยู่กับผมอะนะครับ ให้ทุกคน ทักเข้ามาถามเลยทำไม่ได้เนี่ยเส้นเหนียวมากๆเลยนะผมบอกให้เลยนะครับ ก็ มีอะไรเข้ามาถามได้เลยครับแล้วก็ไอตัวกระป๋องบีบอะผมใครจะซื้ออะผมก็เจาะรูให้หรือแบบคนเอาแบบไม่เจาะก็ได้นะเอาไปเจาะเองก็ได้แล้วแต่นะครับผมเจาะให้ครับก็ราคาเท่ากันนะ ก็ใครจะเอาแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะครับผมจัดส่งทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ